สวัสดีค่ะ 90 Day Best for You วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะ 4 แล้วนะ ฉะนั้นหลายๆคนที่กำลังเพิ่งเริ่มนะคะ หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามารู้จักกับ ebay หรือหลายๆคนที่เพิ่งเจอภารกิจนะคะ 90 Day Best for You เป็นภารกิจที่จะปั้นคนธรรมดานะคะ ให้เป็นดาว Top-rated Seller บน ebay ค่ะนะคะ พี่ถามหน่อยสิคะว่าพวกเราทุกคน พี่เอเชื่อนะว่าเราทุกคนต้องมีเพื่อน พี่เอก็มีเพื่อนค่ะ แล้วเวลาเรามีเพื่อนเนี่ย เราอยากจะมอบสิ่งดีๆกับเพื่อนไหมคะ สำหรับพี่เอนะคะ พี่เออาจจะมีเพื่อนแต่เพื่อนของพี่เอ คือพี่เอเนี่ยเป็นคนที่มีคนอื่นอะรู้จักพี่เอเยอะนะคะ จะมีคนรู้จักพี่เอเยอะแยะมากมายเลยแหละค่ะ ตั้งแต่เด็กๆและก็จะมีคนรู้จักเราเยอะ แต่ว่าเวลานับว่าเพื่อนเนี่ย พี่เออาจจะมีเพื่อนน้อยนิดนึง แต่เพื่อนของพี่เอเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับพี่เอนะคะ อาจจะมีคนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่เป็นเพื่อนของพี่เอนะคะ แต่เพื่อนของเราที่ดีที่สุด เวลาเราจะมอบอะไรให้กับเพื่อนของเราที่ดีที่สุด เราจะมอบอะไรให้กับเขาคะ หรือเราจะบอกอะไรกับเขาไหม พอพี่เอได้มีโอกาสมาทำ ebay นะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดของพี่เอคือเพื่อนที่ร่วมเดินทางบน ebay ค่ะ พี่เอไม่เคยมองเพื่อนนักธุรกิจ seller ทั้งหลายบน ebay คือคู่แข่งเลย แต่สำหรับพี่เอเนี่ย พี่เอมองทุกคนคือเพื่อน คือเพื่อน คือพี่น้อง เป็นเพื่อนคู่ค้าในการทำธุรกิจค่ะ พี่เอไม่เคยมองทุกคนเนี่ยเป็นคู่แข่ง แต่พี่เอมองว่าทุกคนคือเป็นเพื่อนคู่ค้า วันที่พี่เอประสบความสำเร็จในการทำ ebay แล้วเนี่ย มันเป็นความรู้สึกของพี่เอว่าพี่เอจะบอกหลายๆคนที่ยังไม่เคยทำ ebay หรือบางคนที่ทำ ebay แล้ว จะบอกกับเขายังไงล่ะว่า ebay ดีอย่างไร ebay ช่วยเรามีรายได้จากที่บ้านได้อย่างไรนะคะ เราจะช่วยเขาได้อย่างไรล่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เพทำก็คือเป็นการแบ่งปันความรู้ค่ะ ในการที่เพเนี่ยได้ประสบความสำเร็จลงมือทำแล้วเห็นผลลัพธ์แล้วจึงบอกต่อได้ค่ะ ฉะนั้น keyword ในวันที่ 4 ในวันนี้ก็คือคำว่า best friend ค่ะ เพื่อนที่ดีที่สุด แล้วคำว่า best friend คำคำนี้เราจะเจอผลลัพธ์ในการลงมือทำ Data mining อะไรบ้างคะ สินค้าชิ้นนั้นที่อยู่ในเมืองไทยเป็นอะไร พี่เอเชื่อว่าทุกคนอาจจะร้องว้าว อย่างนี้ด้วยเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ พี่อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างค่ะ ทุกสิ่งเป็นจริงได้บน ebay ค่ะ ฉะนั้นขอให้วันนี้ทุกคนสนุกกับการลงมือทำ Data mining นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ